สวัสดีครับวันนี้วันที่ 4 มีนาคมนะครับ เป็นเช้าวันที่ 4 เมื่อคืนนี้เราได้รับ ผึ้งมานะครับน้องผึ้งมาเป็นรังที่ 2นะครับ อันนี้ไปจับที่ อำเภอนาว่านะครับ บ้านโคกนะครับบ้านโคกสะอาดอำเภอนาว่า เช้าวันนี้มาสังเกตดูว่าไม่เหมือนรังแรกนะครับรังนี้มานี่ สายมา2 โมงแล้วยังไม่เห็นผึ้ง นำเกสรมารังนะครับเห็นออกแต่ว่ารู้สึกว่า สังเกตว่าเขาคงทำความสะอาดรังนะครับ ไม่เหมือนรังแรกรังแรกนี้ ตื่นเช้ามาไปหาเกสรมาเลยรังนี้ไม่มีเกสรมานะครับ นี่ก็สังเกตดูว่าเขาจะคาบแล้วก็ ทำความสะอาดรังนะครับทำความสะอาดรัง ตัวที่มันตายมาแล้วเขาคาบออกมา สังเกตที่ผึ้งงานไม่มีเกสรมานะครับ แล้วก็มีผึ้งบินวนรอบเยอะนะครับเยอะ ก็เลยเสริมน้ำตาลให้นะครับ ประชากรเยอะนะครับผึ้งรังนี้ และยังไม่หาอาหารก็เลยเสริมน้ำตาลปรากฏว่าเขาลุมเลยครับลุมน้ำตาล แสดงว่าขาดอาหารนะครับผมก็เลยเสริมเอา ฝาของกล่องฝากระป๋องยานะครับใส่ น้ำหวานให้ใส่น้ำผึ้งนะครับให้ เป็นการเสริม ต้อง observe ดูอีกนะครับว่ามันจะอยู่ไหมรังนี้ แต่น่าจะอยู่นะครับเพราะว่ามีการ มาเอาน้ำหวานอยู่นะครับในฝา นะครับ ส่วนที่เสริมผมเสริมให้คือเอาฝาใหญ่เลยครับฝา กล่องยาฝาใหญ่แล้วก็เอาไม้ กันตกใส่ให้เพิ่นมานะครับในนี้เหมือนกันนะครับผมเสริมอีก2ฝาใหญ่ เพราะว่า เจ้าตัวไม่อยู่จะไปธุระก็เลยเสริมให้เยอะๆนะครับ